สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลจะพาทำสบู่สมุนไพรฟักข้าวนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีฟักข้าว เยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าว น้ำมะนาว น้ำผึ้งค่ะ ส่วนผสมเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าว 4 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ วิธีทำขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเบสสบู่ไปตุ๋นนะคะ เราจะใส่หม้อตุ๋น เบสสบู่นี้เราควรตัดให้เป็นชิ้นเล็กลงอีกเพื่อมันจะละลายง่าย เราใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อ เบสสบู่ละลายหมดแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็ใส่เครื่องผสมลงไป คือ ฟักข้าว มะนาว น้ำผึ้งค่ะ ตอนนี้เบสสบู่ละลายแล้วเราปิดไฟได้นะคะ ปิดไฟได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ น้ำฟักข้าวลงไปค่ะ คน คนให้เข้ากัน ใส่น้ำฟักข้าว ใส่น้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทีนี้คุณสมบัติที่เราได้จากสบู่ฟักข้าวนี้คือ ฟักข้าวจะมีวิตามินอ ีช่วยป้องกันผิวจากแสงแดด มีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอท10 เท่า มีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศ 12 เท่า ซึ่งมีประโยชน์ต่อผิวต่อร่างกายของเราค่ะ มะนาวจะบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส น้ำผึ้งช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น ลดอาการผิวกร้านผิวแห้งค่ะ ลองทำดูนะคะ หน้านี้หน้าหนาวแล้วค่ะ ไม่เป็นพิษค่ะ ต่อไปเราก็จะเทใส่พิมพ์แล้วค่ะ ใช้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ฉีดไล่ฟองอากาศออกค่ะ ดูนะคะอันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ